มาถึงแล้วจะเป็นยังไงบ้าง คือราคาถูกมากจากเปเด 6.6 นะคะส่งฟรีอีกต่างหาก มาดูซิ นี่ค่ะนี่ค่ะส่งใส่กล่องมา สั่งมา2ขนาด สวยไหมสวยสิตรงปกเลยนี่ พร้อมจานรองด้วยนะ มีจานรองมาครบ นี่ค่ะ เป็นกระถางแบบ สีเขียวอันนี้คือขนาด5นิ้วนะคะ5นิ้ว ส่วน5นิ้วนี่มีอะไรมี3อัน มีจานรองมาครบ3อันนี่นะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้เนี่ยคือหนึ่งชุดหนึ่งชุด หนึ่งชุดจะเป็นอย่างนี้นะคะ มีเป็นกระถางเป็นพลาสติกค่ะ แล้วก็มีความหนาพอสมควรนะเนี่ยหนาเลยดูแข็งแรงเลยนะคะ มีระบายข้างล่างรูระบายน้ำ ส่งมาแบบนี้เป็นพลาสติกเนี่ยที่สั่งพลาสติกเพราะว่ามันจะไม่เสียหายจากการขนส่งนะคะ มันจะส่งไว ส่วนอันนี้อันใหญ่ อันนี้คือ 6.5 นิ้วค่ะ นี่มีถางมา2อัน นี่ 6.5 นิ้ว นี่ใบใหญ่หน่อยนะคะสำหรับต้นไม้ที่ใหญ่ๆแล้วเนี่ยค่ะเอามาลองก่อนว่าตรงปกไหมปรากฏว่าตรงปกดีมากเลย ตรงปกค่ะเราสั่งมาเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพราะเรามีต้นไม้เยอะแยะเลย นี่ค่ะต้นไม้เรา <laughs> ต้นไม้เราเยอะแยะเลย เราจะสั่งมาเพื่อเอามาใส่ต้นนี้ ต้นนี้เราก็สั่งออนไลน์มานะคะ เนี่ย2วันแล้วพอออกมันมาแบบนี้เลยค่ะมาเป็นกระถางแบบนี้เลยนี่คือต้นออมชมพูค่ะ ต้นใหญ่พอสมควรเลยเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมคะ20 บาทค่ะอันเนี้ย20 บาท เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนถางเอามาใส่ เราจะเปลี่ยนถางมาใส่อัน นี้อัน5นิ้วนี่ เพราะเขายังเล็กอยู่นะคะเดี๋ยวดินเติมนิดหนึ่งก็จะมาอยู่ในกระถางนี้ เพิ่มมูลค่าเลยค่ะ ถางนี้ราคาเท่าไหร่รู้ไหม9 บาทค่ะ9 บาท9 บาทส่งฟรีด้วยวันเปเดย์ค่ะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีตั๋วส่งฟรีเนี่ยก็เข้าไปคลิกเอาคูปอง นะคะส่งฟรีมาเนี่ย9 บาทค่ะราคาปกติ50 บาท เนี่ยสวยงามมากต้นไม้ สวัสดีค่ะในวันแห่งความสุขนะคะ วันนี้เราจะแนะนำให้รู้จักไม้มงคลสีสวย วิ้งวิ้งเลยค่ะสีชมพู เขาคือออมชมพูค่ะเป็นไม้มงคลตระกูลของเงินไหลมานั่นแหละนะคะแต่ใบเขาเนี่ยจะสีชมพู สดสวยวิ้งวิ้งเลย อันนี้ต้นนี้สั่งมาทางออนไลน์นะคะ สั่งมาทางออนไลน์ต้นเท่าไหร่รู้ไหม20 บาท20 บาทเองค่ะมาแบบนี้เลยนะคะมาเป็นกระถาง3 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ นี่เราเพิ่งสั่งมาเมื่อวานนะคะแล้วก็เอาออกจากกล่องแล้วก็พรมน้ำไว้ <coughs> 1 คืนนะคะฟื้นตัวแล้ว มาตอนออกจากกล่องก็จะเฉาๆนิดนึงแต่ก็ไม่สลดนะคะ เนี่ยฟื้นตัวแล้วก็มีความสุขสดชื่นสมกับเขาเป็นไม้มงคลเลยนะคะเนี่ย ต้นเท่านี้20 บาท เรามาทำยังไงรู้ไหมคะเพิ่มมูลค่าค่ะภายในวันเดียวเพิ่มมูลค่าเป็น150 บาททำยังไงก็คือนี่ไง อันนี้เปลี่ยนถังเอามาเปลี่ยนกระถาง กระถางนี้ เนี่ยซื้อมา3 ต้นต้นละ20 บาท นี่ก็ไซส์นี้เลยนะคะออกจากต้นเล็กแล้ว ใส่กระถาง ถางนี้ราคา9 บาท9 บาทเองค่ะซื้อเมื่อวัน payday นะคะ ถ้าในห้างก็150 200นะคะถ้ามาส่งเนี้ย นะคะเราก็แค่เอาจาก กระถางเล็กแบบนี้ นะคะมาใส่ถังนี้ซื้อถังมาด้วยสั่งมาทางออนไลน์นะคะ นี่เลยค่ะเนี่ยค่ะพอมาอยู่ในถังนี้ มันจะมีมูลค่าทันที ดูดีดูเท่ดูแบบแพงขึ้นมาเลยค่ะดูแพงเลยค่ะ นี่ค่ะถังราคา9 บาทต้นไม้20ได้คูปองส่งฟรีมาด้วยก็เลยคือส่งฟรีนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะ ตั้งโต๊ะทำงานโต๊ะในบ้านโต๊ะกินข้าวโต๊ะรับแขกในออฟฟิศก็ได้โต๊ะแคชเชียร์ยิ่งดีเลยค่ะเพราะเขาชื่อว่าเงินไหลมาหรือออมชมพูตระกูลเงินไหลมานะเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยยิ่งเขายิ่งโตมันก็เหมือนยิ่งดูแพงเพราะว่า ต้นเนี้ยขายตามห้างเนี่ยต้นโตนี่300-400เลยนะคะ นะเพราะนั้นท่านใดที่อยากจะเลี้ยงไม้มงคลแบบนี้ในราคาต้นทุนระหว่างทางรอเขาโตเนี่ยเราก็ได้กำไรแห่งความสุข นั่งดูเขาเติบโตดูเขาแตกยอดแตกใบแค่นี้ก็เป็นสุขแล้วค่ะ เนี่ยค่ะซื้อถางมา สั่งถางมาแล้วก็สั่งต้นไม้มา เราก็จะได้ของดีราคาถูกมีอยู่จริงค่ะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง คืออะไรรู้ไหมคะ นี่ค่ะสั่งมาจากเว็บเดียวกัน อันนี้คือ พลูฉลุ มาเป็นช่อแบบนี้เลย มาเป็นช่อ มาเป็นช่ออย่างนี้ค่ะ ช่อเท่าไหร่10 บาทค่ะ10 บาท 1 ช่อ 1 ช่อเนี่ยเราเอามาใส่ถางก็จะคือ1 ถาง นะคะ 200-300 นะคะเวลาอยู่ในกระถางอ่ะนี่ค่ะอันนี้ซื้อมารุ่นที่แล้ว เดี๋ยวเอาให้ดู ไกลๆหน่อยจะได้ชัดๆเนี่ยค่ะ ถางนี้เลี้ยงมาประมาณสัก3 เดือน จาก1 ช่อ เขาก็ค่อยๆแตกนะคะตอนนี้แตกตาแตกหน่อแล้ว แตกตุ่มแตกรากค่อยๆแตกค่อยๆเติบโตพลูฉลุก็เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ ตั้งในห้องนอนก็ได้ยิ่งดีเลยเพราะกลางคืนนะเขาจะผลิตออกซิเจน ทำให้เรานอนแบบมีออกซิเจนบริสุทธิ์ ตื่นเช้ามาไม่มึนไม่งงนะคะ พลูฉลุนี้1 ช่อ10 บาทค่ะ สั่งมาเลย5 ช่อแถม1เป็นได้6นะคะ ถ้าท่านใดอยากจะเลี้ยงต้นไม้มงคลและได้ความสุขแถมเพิ่มมูลค่าด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสนใจก็คลิกเองเลยค่ะสั่งเลยค่ะคลิกนี้ ลิงก์นี้ตรงปกนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่กล้าคลิกลิงก์มันจะมีแบบลิงก์ปลอมมั่งโน่นนี่นั่นนะคะส่งข้อความมาค่ะเดี๋ยวเราคลิกให้ต้องการอะไรบ้างพลูฉลุหรือออมชมพูออมชมพู20 บาทนะคะพลูฉลุนี่กิ่งละ10 บาท วางไว้นะคะแล้วก็ระบุมาค่ะเดี๋ยวเราสั่งให้ส่งมาเก็บปลายทางก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะของดีราคาถูกมีอยู่จริงค่ะกำไรคือความสุขในระหว่างที่ดูเขาเติบโตนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เอาหัวใจมาฝาก จะรีวิวต้นไม้นะคะ อันนี้คือโฮย่าใบหัวใจ สั่งมาทางออนไลน์ค่ะ เขาส่งมาเป็นกระถางแบบนี้เลย ส่งมาแบบนี้เลยค่ะ ตอนมาน่ะมีประมาณ 3-4 ใบ แล้วเราเอามาแขวนไว้นี่ประมาณสัก6 เดือนได้แล้วค่ะ เขาแตกใบใหม่ค่ะ นี่ค่ะ แตกใบใหม่ค่ะ อันเนี้ยใบเนี้ยล่าสุด กำลังโผล่ขึ้นมา อันนี้ก็แตกใหม่นะ อันนี้ก็แตกมาใหม่ ใบนี้ก็แตกมาใหม่นะคะ แล้วเขาก็เริ่มโต พอโตแล้วเนี่ยเราสามารถจะตัดตรงเนี้ย ไปใส่ถางใหม่นะคะ ก็ขยายพันธุ์ได้อีก นี่ค่ะ เราตัดมาแล้ว1ถาง นี่ค่ะ1กระถางนะคะ ตัดกิ่งมันมาปักชำ เราจะได้ใบใหม่ค่ะ ได้ต้นใหม่เอาไว้ชื่นไว้ชม ตั้งโต๊ะทำงานเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์วันสุดสัปดาห์ แล้วก็เป็นวันศุกร์สดชื่น ดูสิคะมาดูต้นกวักมรกตของเรา ใบเขียวใบเงา เงากริบเลย แข็งแรงมาก ก้านยาว ก้านยาว <laughs> คือมีตั้งแต่ 19 20 21 ใบ ดูนะคะเนี่ย ใบใหญ่อ่ะ ใหญ่เป็นฝ่ามือเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่ดำใบเงากริบเลยนี่
เนี่ยก้านหนึ่งแต่ละใบเนี่ยแต่ละก้านเนี่ย19ใบ20 21ใบทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย แล้วดูข้างล่าง ดูข้างล่าง หนอค่ะหนอ หนอมา แล้วกรึบเลย นี่ค่ะนี่ก็หน่อหนึ่งนี่หน่อหนึ่งนี่อีกนี่อีกนี่ ข้างในก็มีค่ะนู่นนู่นนู่น นะคะนี่ อีกสองหน่อกำลังโผล่ นะคะหน่อเล็กหน่อน้อย อันนี้ดอกเขา นี่ดอกเขาโรยละ ดูสิคะ แล้วดูก้านนะก้านเนี่ย ใหญ่ขนาดไหนดูนิ้วโป้ดูนิ้วโป้ ใหญ่มากอวบ อวบใหญ่ยาวค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาว เนี่ยแล้วหน่อขึ้นอีกแล้วเนี่ยดกกรึบเลยเคล็ดลับเหรอคะเนี่ยง่ายๆเลยยังเหลือซากอยู่ เปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่ เปลือกไข่ที่เรากินแล้วเนี่ย นะบี้บี้ให้มันแหลกๆหน่อยแล้วตากแดดแห้งๆ เพื่อไม่ให้มันมีเชื้อรานะคะ พอตากแดดแห้งแล้วเราก็เอามา ฝังโรยๆเข้าไว้แบบนี้ค่ะ โรยเข้าไว้แล้วเวลาเรารดน้ำเนี่ยมันก็จะค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยแค่เปลือกไข่เองค่ะนานๆก็มี ยาชูกำลังผสมน้ำลดเขาสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง แล้วดูกอใหญ่กองาม ไหมคะใหญ่ ใหญ่มากงามแข็งแรงเงากริบเงากริบ สูงด้วย เนี่ยเงินจะเข้าบ้านละค่ะก้อนใหญ่ นอดดูสิดูสิ เห็นแล้วตื้นตันใจเห็นแล้วชื่นใจ สมกับเป็นไม้มงคลนะคะ ใหญ่มาก